จนถึงลมสุดท้าย พระอาจารย์จะไม่ยอมไป เป็นทุกข์ เพราะเราไม่รู้ตายวันตายพรุ่ง วันนี้เป็นทุกข์ คืนนี้ตายเราขาดทุนเลย วันนี้ไม่เป็นทุกข์ คืนนี้ตายได้กำไรไหม ตั้งสติกันดีๆนะ แล้วก็หมั่นเจริญจิตตภาวนา ทุกลมหายใจ เจริญอานาปานุสติ ลมเข้าที่ปลายจมูก ลมออกที่ปลายจมูก ดูลมหายใจนะเป็นอานาปานุสติ อยู่ลมเดียวเท่านั้น คือลมเข้าและลมออก เอาอารมณ์ของเราเป็นอานาปานุสติ ไม่มีอารมณ์จะไปนั่งทุกข์นั่งเศร้านั่งมอง ร้อนจิตร้อนใจในปัญหาเรื่องราวไม่มีเวลาให้มัน แต่เอาเวลาอยู่กับอานาปานุสติ อยู่กับลมหายใจ เป็นหลวงปู่ดูลเรียกว่าอยู่กับจิต คือจิตว่าง จิตว่างมากๆก็คือเท่าอยู่กับนิพพาน ไม่ได้อยู่กับปัญหา เพราะจิตว่างก็อยู่กับนิพพาน นะเรียกว่าอยู่กับจิต จิตว่าง ของเราจะไม่ได้สร้างเพียรบารมีให้แก่กล้า มันจะไปอยู่กับจิตยังไงอะ เรียกว่า วิภวตัณหา กามภวตัณหา กามฉันทะ ฉะนั้นเอามาพิจารณาในการเกิดดับเกิดดับเกิดดับ นะ เหมือนเราพิจารณา ดิ้นแทบเป็นแทบตาย มันเที่ยงไหมเล่า จะรวยร้อยล้านแสนล้านมันก็ไม่ได้เที่ยงให้เรา แต่เราต่างหากล่ะ ไม่รู้เท่าทันทุกข์ ก็เลยอยากจะเป็นเศรษฐีอยู่นั่นแหละ แล้วเศรษฐีเป็นทุกข์มีไหม เศรษฐีล้มละลายมีไหม ความอยาก มันไม่ปราณีใคร ก็เพราะความอยากอะ มันถึงเข้าคุกเนาะ ฉะนั้น ให้พิจารณา ว่าดิ้นแทบเป็นแทบตาย ดิ้นอย่างเป็นผู้มีศีล มีอานาปานุสติ รู้เท่าทันทุกข์ ไม่ใช่ว่าเออวันนี้ทั้งเดือนทั้งปีก็ดิ้นอยากจะรวยมัน แล้วที่ดิ้นทั้งหมดทุกข์ทั้งหมดจริงไหม มันต้อง ดิ้นอย่างมีสติ ขยันอย่างมีสติ ไม่ใช่ว่าเออ ไม่ให้ไปดิ้นแต่ดิ้นอย่างมีสติแล้วขยันอย่างมีสติ แต่ที่ดิ้นที่ขยันนั้นนะ มันมีสติกันบ้างไหมเนี่ย นี่แหละ พิจารณาดีๆ มันเจริญกัน เพราะเวลาก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลง ทุกวันนี้ มันแก่ขึ้นหรือหนุ่มลง แก่ขึ้นเนาะอะไรอะไรมันปิดไม่ได้หรอกมันจะไปเกาหลีมันก็ปิดไม่อยู่หรอก ไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ดึงหน้าดึงตามไม่อยู่หรอก เท่ากับว่า หมั่นฝึกหมั่นผลกัน